โดน call center หลอกดูดเงิน 1 ล้านบาท 1 ล้านนะครับ คุณผู้ชมครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ตาลปวีณมัยก่อนนะครับ ที่อยากจะให้เรานำเสนอข่าวนี้เพื่อจะได้เป็นอุทาหรณ์คนอื่นจะได้ไม่ต้องมาโดนอีก และมันน่าสนใจตรงที่พี่ตาลยืนยันกับเราไม่มีการกดลิงก์ใด ๆ นะฮะ
อืม
ไม่มีการกดลิงก์ใด ๆ แล้วเงินไปได้ยังไง 1 ล้าน เล่าอย่างละเอียดอย่างนี้ฮะเพิ่งเมื่อเช้านี้เลยสดๆร้อนๆมีคนโทรศัพท์มาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมที่ดินเพื่อมาอัปเดตสถานะที่ดิน จ่ายภาษีที่ดินรายปี ซึ่งมันเป็นช่วงนี้พอดีด้วยเพิ่งจ่ายไปด้วย อัปเดตสถานะ เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าต้องการพิกัดที่ดิน ดังนั้นขอให้มีการ add ไลน์พอ add ไลน์เข้าไป คุณผู้ชมครับ มันก็เป็นหน้าของนี่เลย นี่ กรมที่ดิน 122 ปี Department of Land หลังจากนั้นพี่ตาลก็ทักว่าอ่ะที่เพิ่งคุยกันเมื่อครู่สวัสดีค่ะปวินามัยนะคะ ลงทะเบียนอัปเดตที่ดิน ปรากฏว่ามิจฉาชีพพยายามโทรเข้ามาแนะนำตัวก่อนนะเป็นเจ้าหน้าที่กรมที่ดินอย่างนู้นอย่างนี้ สะดวกรับสายไหมคะ จุดน่าสนใจอยู่ตรงนี้นะครับ พอรับสายจากมิจฉาชีพปุ๊บ ระบบเริ่ม install ข้อมูลในโทรศัพท์พี่ตาล โดยบอกว่านี่เป็นแอปพลิเคชันเพื่อใช้ในการอัปเดตพิกัด ทีนี้คุณตาลจะต้องตั้งรหัส อันนี้เป็นจุดที่พี่ตาลบอกว่าพลาด ตั้งรหัส 6 ตัว ไปตั้งซ้ำกับรหัสเข้าธนาคารแอปธนาคาร
อ๋อ
ไปตั้งซ้ำกัน พอตั้งรหัสอด6กับกดรหัส 6 ตัวปุ๊บ เจ้าหน้าที่ก็พูดกลับมาว่า เราเช็คในระบบแล้ว คุณปวินามัยได้ภาษีที่ดินคืนนะคะ ต้องมีการสแกนใบหน้า สแกนใบหน้าไปอีก 4-5 ครั้ง ตอนนั้นเริ่มกังวลใจละ เพราะทำอะไรกับมือถือไม่ได้ มันเข้าให้สแกนใบหน้าก็สแกน สแกน สแกน ถามกลับชื่อนามสกุลเจ้าหน้าที่ เอาไปเช็คในระบบ อ้าว เป็นเจ้าหน้าที่ที่มีชื่อนามสกุลอยู่จริง ตัวตนอยู่ที่ภูเก็ต แล้วหลังจากนั้นปรากฏว่า มันก็จะคล้ายๆกับหลายคนที่โดน ทำอะไรกับโทรศัพท์ไม่ได้เลย ทิ้งไว้แค่แป๊บเดียว พอระบบรีเซ็ตตัวเองแล้วกลับมาใช้งานได้ เปิดโทรศัพท์ขึ้นมา หน้าโฟลเดอร์ทุกอย่างกระจัดกระจาย เงินหายไป 1 ล้าน ทีนี้ในบัญชีเนี่ยจริง ๆ พี่ตาลเนี่ยก็ผูกบัญชี คือเงินในบัญชีมีน้อยอยู่แล้วเอาหน้าบัญชีธนาคารขึ้นมา ปรากฏว่ามันแปลกๆไหมคุณผู้ชม มีเงินโอนเข้ามาในบัญชีก่อน 500,000 ตูน
ของใครคะ
ใครก็ไม่รู้ แล้วโอนออกไปเลย 500,000 แล้วก็เงินยอดในบัญชีทั้งหมด 175,000 บาท ก็ถูกโอนออกไปด้วย เข้าบัญชีนายพานุพันธ์จิระเมฆ
อา
ก็คาดว่าเป็นบัญชีม้า
ค่ะ
อันนี้คือเงินในบัญชีถูกถอนออกไปหมด และปรากฏว่าบัตรเครดิตที่ผูกติดกับบัญชีเนี่ย มีการลักษณะคือถอนเป็นเงินสดโอนเข้าธนาคารอีกตูน
อื
เหมือนลักษณะคือเดี๋ยวนี้บัตรเครดิตมันผูกกับแอป
ม ค่ะ
มันสามารถทำการถอนเงินได้ แต่เป็นการถอนเงินโอนเข้าบัญชี เบ็ดเสร็จ 3 บัญชีกับอีกหลายบัตรเครดิต 1 ล้านบาท
นก็ต้องมีรหัสของการใช้แอปกรมที่ดินอีก ซึ่งเราก็เลยบอกรหัสซึ่งเข้าใจว่ารหัสนี้เนี่ยเป็นรหัสเดียวกันกับที่เอาไปทำธุรกรรมอื่นๆแล้วก็ระหว่างนั้นบอกว่าระหว่างรอแอปติดตั้งเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีการสแกนใบหน้าด้วยนะแอปติดตั้งช้ามากก็คือแบบว่าโอ้โหเป็นชั่วโมงอะยังแบบบอกชื่อมาให้ ซึ่งเราก็ search ชื่อนะเป็นชื่อเจ้าหน้าที่แบบถูกต้องกรมที่ดินอะไรอย่างเงี้ยคงแบบว่าเตรียมการมาอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าท้ายๆเนี่ยเราบอกว่างั้นเราไม่ทำแล้วเราต้องการยกเลิกเนี่ยมันไม่หลอกหรอกเพราะว่าแอปหน่วยงานราชการน่ะต้องมีการยืนยันแบบเป็นแบบ finger เอ้ยเป็นแบบสแกนใบหน้าเพราะว่าถ้าเป็นแบบหลอกทั่วไปเนี่ยอย่างมากก็ส่งลิงก์แอบอ้างนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็ยังบอกเราแบบนี้ตอนนั้นก็คือ ก็นั่นแหละไม่ทันแบบเฉลียวใจจริงๆก็ต้องยอมรับ
แล้วความเสียหายเนี่ยประมาณร่วมล้าน
ประมาณล้านประมาณล้านใช่ใช่
เนี่ยครับคุณผู้ชม ก็จะเห็นว่าพี่ตาลก็ยืนยันกับเราก็ไม่ได้กดลิงก์เลย แล้วก็คุยโทรศัพท์ไปก็มีการติดตั้งแอปพลิเคชัน ก็ไปแจ้งความแล้วนะครับ ที่สน.ภาษีเจริญ และอยากให้กรณีนี้เป็นตัวอย่างจะได้ไม่โดนกันอีก แอบอ้างเจ้าหน้าที่กรมที่ดินครับ
ส่งกำลังใจให้พี่ตาลนะคะ